ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหม เพื่อนโกมุดผมมาเลยละอ่ะ โอ้เล่าเล่า เล่าเล่าเล่าโอ้ขวดมา เล่า เล่าโอ้เดี๋ยวขอสูบยาก่อน เล่าเล่าโอ้ยบอกดีเดียวน่าสัก เพื่อนโกมุดผมมามาเลยปะ โอ้ยเห็นยังไงเห็นหรอกันเนี่ยเข้าใจไหม เข้าใจไหมนะ ถ้าเป็นกองจังกองจังคือเนี่ยมาแล้วหาเสียง ยกมืออย่างสุดใจแล้ว เห็นดีครับ ยกมือเหรออยากได้คะแนนเสียงเห็นดีครับ อ่า บัตรที่นี่เขามาบอกเรียงมือนี่แล้วลูกนะอ่าแล้วพระจักสิไหวพานนะ จัตตารธรรมาวัฏติอายุวันนสุขังพลังเห็นแล้วลูก เห็นอะไรดีๆหรือยัง โอ้ย มึงเงินเด้อ เห็นอะไรดีๆหรือยัง วันนี้กล่องสมองเราเห็นอะไรดีๆยัง เห็นครับ โฟกสวัสดิ์กัน ยี่ห้ออะไรลูกพอสั่งให้เขียนยัง จำได้ไหม จำไม่ได้จ้า คนโอ้ย มึงเงินเด้อ โอ้ย ไปทบทวนความรู้นะลูกนะ แล้วก็ลองจัดพื้นที่ดูดีๆ แล้วก็ออกคลิปตลก ให้ผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ใครเคยไปฟัง ท่านววชิระเมธีบ้างลูก ไผ่เนาะผมก็ไม่รู้จักเนาะนะคนละคนนะ ท่านววชิระเมธีขาไปห้างนะลูก อันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญเรื่องเรื่องอะไรบางอย่างนะลูกนะ จำได้ไหม จำได้ไหม พ่อศักดิ์ ไปอบรมวิชาชีพอยู่ที่ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์วงเล็บนนทบุรี ไหนมานะ แต่ทีนี้ พ่อศักดิ์ขออนุญาตตอดมานิดหนึ่ง พ่อศักดิ์ก็ไม่รู้ว่าพระห้าองค์หรือว่าห้ากษัตริย์เวลานั่งสแต็กเล่ากัน อันนารีขี่ม้าขาวมาช่วยคนนี้ คำทำนายทินกาขาวกาดำเนาะเออ กูบ่เสียเกียร์แม่นวะเออ เห็นไหมลูกอ่าโฟล์คสวาเกนตาหวาน จำทะเบียนรถได้ไหม โอ้ พ่อศักดิ์บอกแล้วเวลามีคนเข้ามา อยู่ในสถานศึกษาเราหรือโรงเรียนกกสมงเรานั้น เราต้องจำให้ได้ คนละหนึ่งอย่าง วันนี้รถสีอะไรลูกวันนี้รถเข้าไปโรงเรียนวันนี้ สีอะไรบ้างเป็นสีอะไรบ้าง
มีรถขนตาด้วย
เออเห็นไหมลูกพลอยจำได้ว่ามีรถขนตา
อันนี้ก็รถสีชมพู
อ่ารถสีชมพูยี่ห้ออะไร
ไม่รู้เคยตานะ
ซี อาร์ วี หมายเลขทะเบียนเท่าไหร่ จำไม่ได้ เพราะสักจำได้ว่า เจ็ด ศูนย์ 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 เจ็ดพันได้ไหมลูกได้ไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพราะสักบอกแล้วการสังเกต เราเป็นนักเรียนเราต้องสังเกตแล้วทีนี้ ในการยกสิ่งของอย่าลีล่าอย่าลีล่าอย่าลีล่าอาจารย์ว่า <laughs> ในการยกสิ่งของบางอย่าง เราเป็นอนุบาลเราก็อย่าไปยกนะลูกนะมันหนักอ่าปล่อยให้ครูฝนกับครูน้ำนะ แล้วก็อาจารย์แพมยกก็ได้ ตัวไหนมันหนักนะอย่าไปฝืนหรือว่าเป็นดันทุลัง ดันทุลังก็คือมาชาพัฒนาพาณิชย์ใช่ไหมลูกเออนั่นแหละ อย่าไปฝืนอ่าตัวไหนที่เรายกไม่ได้ก็ให้เพิ่นยกนะ จำไหมจำจำได้ไหมพวกเราผู้ปกครองไม่มีสิทธิ์เข้าไปไกล
อ่าอ่าอ่า
ทำไมนะเพราะว่าเพิ่นนั่งรถโฟล์คสวาเกนมา แต่ถ้านั่ง รุ่น รุ่นตีนแตกเขิบมาล่ะลูก รุ่นแตกไม่ใช่รุ่นรุ่นรุ่นตีนแตกเขิบมาพวกเราเข้าไปมั่วได้นะ ใช่ป่ะ ห้านาทีแล้วเนี่ย ฮีสวด เดี๋ยวสูบยากันลูก เห็นไหมเห็นไหม เราก็จำว่าอะไรที่มันนอนเนี่ยนะ เห็นไหม กระเป๋ากี่ใบ ที่มันเอามาแจก เป็นทุนทรัพย์เท่าไหร่ จำให้มันได้เวลาเพื่อนมาพูดให้ฟังนะเข้าใจไหมเปล่าลูกนะ ท่านววัชิระเมธีพ่อศักดิ์มีอะไรเนาะ เคยฟังพ่อศักดิ์พูดจำได้ครับ อะไร อะไรครับอ้าวอะไรนะ พ่อศักดิ์เก็บอะไรได้ เก็บหนังสือสอนของท่านววชิระเมธีได้ มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่นเอามาทิ้งที่ถังขยะ ราคาหนึ่งล้านบาทลูกนะอ่าเล่มเดียวนะนะ หนึ่งล้านบาทนะ ทีนี้ ดูดีๆนะตอนที่มาสั่ง ปีนป่ายอยู่ตรงหน้าเสาธง ไม่อยากจะคุยกับใครบางคนนะ มันหมากแก่นะใช่ไหมลูกพี่ กูหมากแก่ตรงไหนวะเออมันหมากแก่รุ่นพี่ใช่ไหมล่ะ ต้องการนโยบายนะ เข้าใจยังเข้าใจเปล่าลูกนะ เข้าใจเปล่านะ รู้จักพี่โต้งช่องเจ็ดไหม รู้จักอยู่ใช่ไหมเออเดี๋ยวตอนเย็น พ่อศักดิ์จะเอาไปออกตอนไหนก็ได้ ช่องเจ็ดช่องเจ็ด ออกช่องเจ็ดนะพี่โต้งบอกอ่าเวลาไหนก็ได้ อ่าเขียนออกมาให้ดีก่อนข่าวพวกเอง อ่าเห็นหรือยัง เห็นหรือยังนะพ่อศักดิ์จะแชร์ไปอยู่นะไปกดกระพงไปทบทวนความรู้เรา ฮะหนูพลอยยังจำได้เลย รถสีชมพู แล้วก็ ตาหวานใช่ไหมใช่ไหมอ่านั่นแหละโฟกสวาเกนตาหวาน แผ่นป้ายทะเบียนพ่อศักดิ์ได้แล้วนะ เจ็ดพัน สิ่งที่เราจะเอาไว้อยู่ที่ของเราเพื่อนเอาไปแต่เราต้องเอาไว้คืออะไร คืออะไรครับ คืออะไร อันนั้นแอนแอนแอน ตัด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 เห็นไหม มันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่เราอยากจะได้ เพื่อนทำมาให้เราดู นั่นคือเป็นบอร์ดที่ สติ๊กเกอร์แต่ทีนี้มันใหญ่เกินไป เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม เข้าใจไหม พ่อศักดิ์เคยคิดไว้ว่า อนาคตข้างหน้าตอนที่ ตอนที่อบรมลูกเสือ พวกเราเรามาชุมนุมตั้งภูมิใจรัก สมัครสมานกำลังออกมาเห็นปะ เห็นปะเห็นหรือยัง เห็นไหม ต่อไปเราก็ ลองลองทำไว้นิดนึงนะ อ่าไม่ต้องทำใหญ่ แต่จะเป็นรุ่น รุ่นไหนครับ คล้ายๆกับผ้า ผ้าม่านผ้าม่านบ้านเรา สวมเข้าไปปั๊บรูดออกมาปั๊บ แล้วก็ใส่เป็นผ้าม่านสำเร็จรูป เข้าใจไหมอ่าออกมาสองข้างอ่าจำไว้นะนี่คือตัวเราที่อยากได้หรือจะทำเท่ากันก็ได้ใช่ไหมลูกนะจำไว้นะนะว่าอยากจะ แชร์ไปแล้วแล้วก็ไปอัดขอบคุณเพื่อนซะมาดูดูด้วยครับเด้อบางสิเด้อ จดไว้นะจดไว้แล้วครับจดไว้ผู้ใดมาแน่ปีนี้อ่า เราค่อยมาร่วมมารวบรวมไว้สิ้นปีอ่า เฮ็ดหนังตรวจสอบตรวจท่านหนังสือไปฮอดเพิ่นไป อ่า แล้วปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยเพิ่นมาใหม่อีกอ่างบประมาณของแต่ละคนเพิ่นมาเท่าไหร่เท่าไหร่ล่ะ อ้วนอ้วนอ้วน เข้าไปโรงเรียนเด้อ เออเฮ็ดไว้งบประมาณนะเพิ่นมาแต่ละเที่ยวนะ